ขับรถ มาที่คลองสองแล้วมาเจอร้านนี้นะแสงไฟวิบวับวิบวับเรียกร้องให้แมงเม่าตรงเข้าหากองไฟ ร้านอาหารป่าจ่าเทพ แกงตำมือรสจัดจ้านกลับบ้านแสบดาก ต้องชิมซะแล้ว
ร้านนี้เปิดใหม่อยู่ที่คลองสอง คลองหลวงปทุมธานี หน้าตาร้านน่ารักเหมือนกำลังนั่งกินข้าวอยู่ข้างทุ่งนา ไปถึงก็จัดผัดเผ็ดปลาไหล เนื้อปลาไหลจะนุ่ม เนียนอร่อย เครื่องผัดเผ็ดแม่งคือจัดจ้าน แต่ของโปรดวันนี้กบทอดกระเทียม กบเขาตัวใหญ่ตัวอ้วนขาอวบ กระเทียม กรอบหอมอร่อย กบตัวใหญ่มาก กินคนเดียวจานใหญ่เนี่ยจุกจุกเลย
โอ้ดูนี่ค่ะ กบกบขากบ โอ้ยกบอร่อย
กบทอดกระเทียมไม่คาวเลยนะ อร่อยมาก กัดเนื้อเต็มปากเต็มคำ
อืม
กินเสร็จแล้วเขามีของหวานแถมฟรีเฉาก๊วย ล้างปากล้างคอไม่คิดเงิน หมดหนี้เสียไปแค่ สองร้อย บาทเท่านั้น อาหารป่ารสชาติแซ่บ ราคาไม่แพง อยู่ไม่ไกลเลยสำหรับชาวปทุมรังสิตคลองสอง เส้นคลองหลวง เส้นที่เขากำลังทำถนนนั่นแหละค่ะ